อ่ะค่ะพี่น้อง มาพบพ้อกันของไผบาดนี้ เซียนบ้านนอกเนาะค่ะ นัดเพิ่น ใส่ละ อยู่ใส่ละบาดนี้ อ่ะ คุยกัน เอา ใส่ละ
ครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
อ้าว ลงเอาไว้ใส่ละเซียนบ้านนอกบาดนี้ ใบเก่า
อยู่นำมันละ
โอ้ พี่เห็นแล้ว
โอ้ย จักปีก่อนเนาะ ไป 11 ปีมันผิดสักก็ผิดครั้งที่สามนี่เด้อ
อันใดคะ
เลขไอ้มา <laughs> เลขมา 100% น่ะ ผิดครั้งที่สามนี่ล่ะ 11 ปี
เออ ว่าอยู่เลขมา 100% เป็นหยังของเซียนบ้านนอกคือหลุดซั่นเด้
หลุด หลุด สักก็หลุดครับ หลุดครั้งที่สามนี่ล่ะ 11 ปี ในรอบ 11 ปีเด้อครับ
ป๊าด ในรอบ 11 ปีบ่นี่
ครับ แม่นครับ
หลุดครั้งที่สามแม่นบ่
ครับ ท้าย ที่มันเป็นท้ายหยัง ท้ายสองบ่เหรอ เออ ท้ายสองเนาะ มัน แม่น 96 เนาะ
ท้ายสองอะล่ะ ของเลขล่างเด้ ท้ายสอง
แม่น เออ 962 แม่นบ่ มันออก มันก็มาเป็น มันไม่ 6789 มันบ่มาเลย มันมา 44 เนาะ
เออ เลขบนมัน 44 เลขล่างนั่น 32
โอ้ 32 ก็เลขออกยากเนาะ เลขก็บ่งามเนาะ มันก็บ่มีไผถืกแล้ว
<laughs>
ก็บ่เล่น 00 เด้ ก็ผมว่าน่ะ 44 ผมมา 00 มา 32
เออ เลขมีแต่ต่ำๆ เนี่ยเนาะ สองงวด งวดมานี่เนาะ
ครับ มันเลยเป็นแบบ
เป็นระเบิงยากๆ ว่าติ
เป็นเลขบ่มัก เลขเห็นอยู่ ในเลขอันน่ะ ผมมีแม่นเห็นบ่ เบิ่งโลมีอยู่บ่ ในเลขอันตารางเลขหกตัวน่ะ มันมี 32 อยู่เด้อ
มีแล้วเนาะ มีศูนย์พร้อมพู้นแล้ว
มันหันจังซั่นแล้ว มันก็บ่มัก มันก็บ่แม่นว่ามันสิมาเป็น 32 23 เนาะ เลขออกยาก เลข 2 เลข 31 เลข 54 เลข โอ้ย มันเป็นเลขออกยาก เลขบ่แม่นทางเที่ยวมัน
<laughs>
หักปากกา หักปากกาเซียนเลย หักปากกา
อันมันเป็นยุคของทักษิณ มันสิสี่มาเด้
โอ้ย ก็ละว่าแต่ละมันก็ว่ามันสิบ่หนีตำรา มันก็หนีตำราจังซี่ล่ะ มันก็บ่มี 6 7 8 9 เนาะ มันประมาณ 4
บัดนี้เลขเซียนให้แต่ละเซียนนี่มีตั้งแต่ 6 7 8 9 6 7 8 9 ป๊าด บาดนี้เลขมาออกต่ำๆ บาดนี้ เรียงของเรียง
นั่นแหละ
อ่ะ ว่ากันเฮา มา 100%
มา 100% งวดนี้คือสิบ่พลาดเด้อ ผมมั่นใจเด้องวดนี้นะ ถ้าว่าบ่ถึงงวดนี้นะผม
เซาให้ เซาให้เลย มา 100% นี่เซาปล่อยแม่นบ่
<laughs> เซา เซาฮอดซื้อเลขพุ้นละ ปานนั้นล่ะ มั่นใจ มั่นใจครับ
เออ ถ้ามา 100% หลุดเนี่ยคือแล้วเลยแม่นบ่
ครับ
อ่ะ จัดมาเลย
ครับ 0189 ครับ
0189
ขีดเส้นใต้ไว้ที่ 8 ครับ วงกลมก็ได้ วงกลมไปที่ 8 เลขสี่ตัวนี่ผมให้น้ำหนักไป 8 เลยครับ
โอเค เรียบร้อย
ถ้า 8 บ่มานี่เซาซื้อเลขครับผม
<laughs>
เออ 8 สามงวดแล้วยังสิบ่มางวดนี้นั่น มันให้มันฮู้ไป
ตัวมาคักๆ ยังกล้าหลุดอยู่ติ
ผมให้ 8 มา มันสูตรมันได้ 8 สามสี่งวดแล้ว
เออ
กันสิพลาด มันสิพลาดฮอดสี่งวดอยู่บ่ ห้างวดอยู่
เลขปราบเซียนในช่วงนี้ ก็สิวางซั่น ก็สิปราบเซียนที่ตองดู
มันอยู่ดอก ผมก็เข้าใจอยู่แล้วมันบ่มีฮาก แต่ว่ามันก็ตำรามันน่ะนะ ตำรามันสูตรมัน คือ ค่ะ งวดนี้นะผมให้ 8 แต่ 8 บ่มา ผมเซาเลย เซาให้ เซาซื้อ เซาทุกอย่างเลย มันใจครับ ฮู้ไปว่า 8 นี่ส้นเกือบทุกสูตรเด้อ
เออ
ถ้าบ่มาก็ให้มันฮู้ไปเนาะงวดนี้เนาะ
แม่น
ครับ
อ่ะ เลขติดบนล่างแม่นบ่บัดนี้
ครับ คือเก่าเด้อครับ 259 ครับ
เลขติด
อยากมาดุเพิ่นนี่มาดุ แต่ก็ยังบ่ถืกอยู่ คันเลขสามตัวยังจับคู่บ่ทันถืกอยู่
259 แม่นบ่
ครับ 259 นี่อยากมาคู่งวด อยากมาดุกว่าหมู่
โอ้ หน่วยแม่นๆ นี่ก็ยังหน่วยยังแม่นคือเก่าอยู่เนาะ หน่วยแม่นๆ นี่เนาะ
นี่โอ้ก็ถืกอยู่เนาะ เมื่อกี้นี่ เมื่อกี้ เออ ของงวดนี้บ่พลาดดอก
หน่วยแม่นๆ นี่ หน่วยแม่นๆ นี่จัดตัวใดรอบนี่
124
124
58
เนี่ย 8 อีกแล้ว 58 โอ้ สิมา 5 บ่
นี่ล่ะ
5 กับ 4 บาดนี้เลขวินในหกตัวแม่นบ่
ครับ เลขวินในหกตัวนะครับ
เดี๋ยว เลขวิน
หกช่องหกตัวครับ แถวบน สามตัวบนนี่มี 5 มี 8 มี 4 ครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เมื่อกี้มาเข้า 32 เนาะโอ้ย
แม่น ตัวใดก็วินในหกตัวนี่
แถวบนสามตัวบนเนาะ มี 5 มี 8 มี 4 ครับ
5 8 4
ครับ ใต้เลข 5 คือเลข 2
2
ใต้เลข 8 คือเลข 7
7
ใต้เลข 4 คือเลข 1 ครับ
เอ้า บ่มีเก้าตัวนี้เลขนี่เนาะ
ครับ บ่ค่อยมีเก้าเด้อเลขผมก็ได้
วินในหกตัว อ่ะ ว่ามาอีกตัวใดบาดนี้ ล่าง
ครับ ล่างมี 51 52 53 57 ครับ
มีตัววิ่งบ่
วิ่ง 5 แล้วครับ เลขล่าง
วิ่งล่าง 5 จับคู่
51 52
51 52
ครับ 53 57 ครับ
53 57 เรียบร้อย
ขีดเส้นใต้ไป ขีดเส้นใต้ไป 52 กับ 53 ครับ บนนี่ขีดเส้นใต้ไปที่ 83 กับ 85 ครับ
เฮาบ่ทันได้จับคู่บนเด้
เอาบ่
บ่
จับคู่บนครับ
มีตัวใดแน่ล่ะ
82 83
มีจักตัว
สี่ครับ
เออ อ่ะ สิได้จัดถืก 82
ครับ
83
ครับ 85 86 ครับ
85 86 เอา ถ้าเบิ่งเด้อเซียนสิมักคือกันกับข่อยบ่
ครับ ครับ ตัวกัน 84 ด้วยครับ
อ่ะ ตัวกัน เอาไว้ในใจซะก่อน บ่ทันมีที่เขียน
ครับ
เบิ่งเซียนสิมักคือกันกับข่อยบ่ เอา เซียนวงกลมมึงดู
ครับ
เลขบนนี่
ครับ
วงกลมตัวใดเกาะ 82 83
83 85
83 85 บ่
ครับ
แน่ ผิดตำรากับข่อยแล้วบาดนี้เจ้า ข่อยมักเลขคู่ท้ายเดี๋ยวนี้
บ่
แม่น มันบ่ 86 นี่ 86 คือตัวเก่งของแม่ครัวเลยล่ะ
บ่ครับ
แม่น 86 82 นี่ คิดว่ามันสิเป็นคู่ท้ายเดี๋ยวนี้บน แต่ว่าเลขล่างนี่สิคีกท้ายอยู่ดิ เลขล่าง
บ่ครับ
แม่น คือเที่ยวก่อนนั่นแม่ครัวก็บอกอยู่ว่ามันสิเป็นเลขคู่
โอ้ ครับ ครับ
เลขคู่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันสิมาตามเป้าเฮาบ่เท่านั้นล่ะ แต่ว่างวดนี้ว่าเลขล่างนี่ต้องคีกท้าย คือ 53 57 51 นี่ก็คือโอเค
ครับ
คือมันสิเป็น 5 ตัวกลับก็บ่จัก 5 ท้าย
โอ้ 5 ท้ายบ่ โอ้มันก็กลับได้อยู่ครับ
แม่น
แต่ผมมักที่สุด สำหรับอื่นมักที่สุดคือ 35 53 นะครับ
แม่น แม่ครัวจับลอตเตอรี่ไว้อยู่สี่คู่
นั่น
แต่ว่า เพราะว่าแม่ครัวมักเลขล่างคีกหั้นนะ
แต่ว่าเลขบนน่ะมักที่สุดคือ 85 58
มันเป็นเลขคู่แหม คันให้แม่ครัวคิด เพราะว่าสูตรถอยของแม่ครัวนั่น ถ้าได้คู่คือเป็นคู่ดิ
โอ้
ถ้าได้คีกคือเป็นคีก
โอ้ย สิบ่เป็น 82 หรือ 84 หรือ 86 ซะบ่ซะ
เออ สิอยู่ประมาณนี้ล่ะ คันมันตามความคิดเฮาว่า บ่มีผู้ใดรู้ได้ดอกว่ามันสิออกตัวใดเลขนั่นน่ะ
แม่นครับ
เออ
ถูกต้องครับ
อันนี้เฮาประเมินซื่อ
เอามาใส่ท้าย หน่วยท้ายนี่มันก็เป็น 28 48 ได้เด้นี่เนาะ
แม่น คือ 8 นี่ก็มันยังมาอยู่ท้ายได้อีกอยู่เด้ 8 นี่ก็ได้
เออ มันเบิ่งใส่หน่วยมันแม่นนี่ มันก็ 8 ยังอยู่ได้
แม่น ใส่หน่วยแม่นๆ นี่ 8 ยังอยู่ท้าย ระหว่าง 2 4 8 นี่ล่ะ เจ้าเลือกเอาโลด
โอ้ ครับ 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 โอ้ มันก็สิได้กลับอยู่แล้ว ซื้อเลขมันก็ซื้อกลับบนล่าง
<laughs> แต่ว่าความคิดเฮาประเมินกันซื่อๆ เนาะ
ครับ
เอา ระหว่างเลขแม่นๆ นี่มักหน่วยใด หน่วยแม่นๆ นี่มักตัวใด
หน่วยแม่นๆ นี่ติ ผมก็ยังว่าผมมัก 5 ก็จะเป็น 58 เท่านั้นแหล้วซั่นน่ะ
เออ เอาตามที่มัก
เอ๊ะ จังใดมันก็ 8 มันก็มาถ่าหมู่แล้วล่ะ ผมว่ามันถ่า ยืนถ่าหมู่ก่อนหมู่ จักมันไผสิไปแล่นใส่มัน
บัดนี้เลขในตารางนี่ก็ยังสิมัก 8 แม่นบ่
ครับ นี่แล้วนี่
เอาสิขีดไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเซียนบ้านนอกนี่ 8
อันนี้ปีหนึ่งผิดประมาณห้าเทื่อเด้อครับนี่
เลขในตารางนี่บ่
แม่นครับ
เนาะ หน่วยแม่นๆ เซียนเพิ่นก็จับที่ 8 กับ 5
24 งวด 24 งวด 25 งวด ปีหนึ่งนี่แค่ผิดแค่ไม่เกินห้าเด้นี่ ครับนี่ เก่งอยู่ได้ เพิ่นก็เก่งอยู่เนาะ
เก่งอยู่
มันก็ถืก 20 ผู้ใด 19 ผู้ใด คันแม่น
แม่น
อันถึงว่า
แม่น
อยู่นี่ครับนั่น อันนี้นะ
ค่ะ
อันนี้มันเข้ามาแต่โดนแล้วล่ะ ผมบ่ได้บอก เพิ่งมาบอกงวดสองงวดนี่เนาะครับ
แม่นแม่น งวดเมื่อกี้นี่ก็เข้าทั้งสามตัวเด้
ครับ
เข้าทั้ง 0 เข้าทั้ง 2 ทั้ง 3 ได้เลขในตารางนี่
ครับ มันสิมีวิธีเฮ็ดของมันครับ
นี่ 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 เข้าเทิงสองเทิงสามกอดคอกันมา ศูนย์ผันมาหลักร้อย
สูตรอันนี้เนี่ย เอาอยู่บ่สูตร ผมสิบอกให้ อยากให้เอฟซีอยากได้อยู่นี่
เออ เอาบอกเพิ่นแหน่ หาเพิ่นอันอยากได้ ผู้หามีเพิ่นอยากได้ บอกในคลิปแหน่
อันนี้บ่ทันได้ผิดจักงวดเด้อครับ นี่มันต้องมาต้องมีอยู่ตลอด อันนี้เนี่ย 30 40 งวดก็มันยังบ่ทันได้ผิดอยู่ครับนี่
สูตรอันในตารางหกตัวนี่
เออ บ่แม่น บ่แม่น สูตรสิบอกสูตรต่างหากครับ
ค่ะ
สูตรคือหลักแสนมันแม่นหยังเอา
เออ เอาหลักแสน
หลักแสนคือ 5 แม่นบ่
หน่วยสิบ ร้อย 5 พัน หมื่น แสน เออ ห้า
536 แม่นบ่ครับ
แม่น
536044
แม่น
ครับ นี่เอาหลักแสนนี่บวกเก้าครับ บวกเก้าทุกงวดทุกครั้ง
อ๋อ เก้าคงที่
ครับ ถูกต้อง เอาห้านี่ครับ บวกเก้านี่ก็คือได้สี่ครับ เดินไปห้าตัวน่ะ 4 5 6 7 8 นี่ เฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดย้อนหลังเบิ่งก็ได้ครับ
อ๋อ เดินไปตลอด
ครับ
โอ้ย เฮ็ดบ่ยากตัวสันเนาะ
บ่ยากครับ สูตรถ้าเป็นสูตรเลขอย่าเป็นสูตรยากๆนะครับ สูตรง่ายๆครับ
เออ กินกลมๆตัวนี้
เออ เฮ้ย มันแค่ที่จับถูกคู่ถูกบ่แค่นั้น มันอยากมานำกันเลยครับ คือห้าตัวนี่มันจะอย่างน้อยมาสองตัวครับ เอาสูตรของมันน่ะ
ค่ะ นี่เห็นบ่ยังมาสองกับสามอยู่นี่เนาะ
ครับ นี่
มาบนล่างเลยล่ะ มา โอ้ มาล่างคู่หนึ่ง
คันอยากฮู้นั่นครับ เฮ็ดย้อนหลังไปจัก 20 30 งวดพุ้นครับนี่
ค่ะ อ๋อ เอาหลักแสน
หลักแสนบวกด้วยเก้า
หลักแสนบวกด้วยเก้าคงที่ งั้นก็จับไปเลย
ไปห้าตัวแล้วมันจะมีตลอด บ่ค่อยผิดครับ อันนี้สูตรที่เก่งที่สุดครับ อันนี้ครับ
เอาเก้าตั้งหลักเลยในหกตัวเนาะ
ครับ
โอเค เพราะว่าเห็นของเซียนได้เก้ามาตั้งหลักเนี่ยนะ ก็สิวางซั่น
เอานั่นละบอกเอาเก้าบวกห้าบวกหลักแสนทุกงวดทุกครั้งนะ
ค่ะ
เอาเก้าบวกตลอดแล้วก็เดินไปแค่ห้าตัว
เออ
ครับ เดินไปห้าตัวมันต้องมีตัวหนึ่งหรือสองตัวหรือสามตัวพุ้นละอย่างต่ำ
เอา โอเค พี่น้องจำไว้เด้อ ผู้อยากได้สูตรของเซียนบ้านนอก เพิ่นแจกสูตร ครับ ตัวมื้อนี้เพิ่นใจดี เพิ่นแจกสูตร
ครับ แล้วก็เอาไปใส่ตัวอื่น บัดนี้ก็เอาไปเล็งใส่ตัวอื่นนำ ตัวมันก็จับคู่กัน บางครั้งบางงวดก็เอามาใส่เลขไอ้มาล้านเปอร์เซ็นต์ เลขมาไอ้บนล่างอหย่างจังซี่นะครับ แล้วมาเบิ่งในเลขตาราง เฮาประกอบกันหลายสูตรเนาะครับ
ค่ะ
ได้แล้ว อ๋อ ก็เป็นแนวทางครับผม
ค่ะ โอเคเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ ครับ สวัสดีค่ะ อ่ะ พี่น้อง มาเบิ่งกันสำหรับเซียนบ้านนอก มื้อนี้เพิ่นใจดี เพิ่นแจกสูตรได้สูตรหนึ่งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเซียนบ้านนอกเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้าดีอยู่เด้ของเพิ่น หน่วยแม่นๆ ก็เข้า 2 เลขติดบนล่างก็เข้า 2 วินในตาราง 6 ตัวมา 3 ตัว คือ 23 กอดคอกันมา 32 แล้วก็ 0 มาที่หลักร้อย อ่ะ มาเบิ่งรอบนี้หลักร้อย โอ้ บ่แม่นหลักร้อย มา 100% 0189 เลขติดบนล่าง 259 หน่วยแม่นๆ 12458 วินใน 6 ตัว 584 271 จับคู่บน 82 83 85 86 เน้นที่ 83 กับ 85 ส่วนวิ่งล่าง 5 ตัวเดียว ส่วนวิ่งล่าง 5 ตัวเดียว จับคู่มี 51 52 53 57 เน้นที่ 52 กับ 53 แคปหน้าจอพิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับเซียนบ้านนอก แฟนคลับของเซียนบ้านนอกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ้าว คอยติดตามกันไว้เนาะค่ะ ไม่เสียหลาย อ่ะ แคปหน้าจอค่ะ พิจารณา ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ให้ทุกท่านพิจารณาไว้ก่อนลงทุน พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ